อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกันอีกครั้งเช่นเคยครับช่องของเฮียบิ๊ก VIP สาม อ่ะก่อนอื่นเลยนะเฮียขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของเฮียด้วยใครที่ยังไม่กดฝากกดให้ด้วย มาดูในกลุ่ม Lucky Time กันครับในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคและวิธีการเล่นต่างๆนะใครเล่นเกมไหนแตกเกมไหนเกลือก็จะมาแจ้งกันในกลุ่มนี้โอ้โหห้าคูณแปด แปะโอ้ยน้ำผี อย่างเยอะครับแล้วว้ามาแล้วครับ Lucky Time รอบนี้ มีสาวถ้ำด้วย สาวถ้ำมาครับ Lucky Time กับสาวถ้ำเราไปลองรีวิวกันดีกว่าว่าสาวถ้ำจะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม Lucky Time คอมเมนต์แรกใต้คลิปเฮียปักหมุดปักลิงก์ไว้แล้วกดคลิกเข้าไปได้เลย ที่สำคัญนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเด็ดขาดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไปดูกันในเกมเลยครับ Let's go ทุนเรา หนึ่งพัน บาทครับเพื่อน bet สิบไปก่อน เบาๆไปก่อนออเดอร์ไปก่อน ยังไงดี โอ้โห หน้าเขียวมา ลูกสิบครับเพื่อน โอ้โหมาเคมาเต็มมา แม่ โอ้โห อืม สิบ โอ้โหดูดิ แม่งคำนวณเกือบทุกไม้ครับแค่สิบหมุนแรกเท่านั้น <coughs> อ่ะขยับ bet กันเลยครับ bet ยี่สิบสิบหมุนเหมือนเดิมเหมือนเดิม อ้าว พอ bet ยี่สิบปุ๊บ คำนวณไม่มีเลย <laughs> โอ้โหดูดิ เอาแล้ว เอาแล้วมา bet สี่สิบไป อือหือ โอ้โหจบอีกสิบหมุนครับ อืมอ่ะ ซื้อเลยดีกว่ามา จัดไป มาลุ้นกันครับ หน้าเขียวมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย แล้วยังไงต่อ ลูกสิบไหลต่อ อุ้ยนะฮะน้ำเงินแตกวายด้วย โอ้โหอุ้ยลูกเอสวยๆโอเคไหลต่อ ยังไงโอ้โห ช็อตเดียวครับช็อตนี้เจ็ดร้อยแปดบาท โอ้ยลูกเคครับเพื่อน อือหือ อีกห้าสิบหกครับ อือหือเคซ้ำมา โอ้ยหน้าน้ำเงิน แล้วยังไงยังไง อือ โอ้โห เบ็ดเสร็จครับ หนึ่งพัน บาท อ่ะก็ยังดีครับได้กำไรกลับมา อ่ะขยับเวทกันดูบ้างมา เวทยี่สิบ ไปปั่นมือเองแล้วกัน อือหือสิบคิว ยังไงต่อเพื่อน เกมนี้เฮียไม่ได้ไปเล่นนานแล้วนะ สาวถ้ำนะครับ พอมีในช่วง Lucky Time ก็เลยลองดูแล้วกัน ลองแวะมาดู โอ้โหดูดิ แม่งเริ่มไม่จ่ายอีกแล้วอ่ะ อือ scatter ตกมา เกือบไปครับ โอ้โหลูกเจ อืมลูกสิบ ยังไงต่อเพื่อน โอ้โหแล้วลุ้น scatter ครับรอบนี้ เข้าไหม โอ้โหไม่เข้าอ่ะ โอ้โหพอ พอแตกใน ฟรีสปิน แล้วมันชักจะไม่จ่ายแล้วอ่ะเพื่อน อื้อหือหน้าแดง โอ้โหดูดิ อ่ะ ย้ำไปอีกทีนึง scatter สี่ตัวเหมือนเดิมเพื่อน จัดไป แจมแจม ลูก A มาก่อน แล้วยังไงต่อเพื่อน เฮ้ย อือหือ เจ เค อู้ลูก เค ไหลต่อ อือหือไหลไปดิ โอ้โห ได้มาสองร้อยสี่สิบหกบาทครับ มีอีกไหม มีอีกไหมเพื่อน สุดท้ายแล้วนะ โอ้โห ได้มาสองร้อยหกสิบหกครับ โอ้โห เกลือทั้งนอกทั้งใน ออโต้ไปครับสามสิบหมุน โอ้โห ดูดิ แม่งเริ่มดูดแล้ว โดนแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้ว โอ้โห ดู ลูกเจ แล้วยังไง ยังไงเพื่อน ลูกสิบไหลต่อ โอ้โห ยังไหลต่อเนื่อง ได้มาสามร้อยเก้าสิบสองบาท แล้วยังมีอยู่ครับยังไหลต่อ โอ้โห อ่ะ จัดเบ็ดยี่สิบเลยไปอีกสิบหมุน ลุ้นกัน มาไหม มาไม่มาลูกเอ ไม่มาก็หมดนะครับ อุ้ยหน้าเขียวแตกวาย ลูกสิบหน้าแดง อือหือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ โอ้โหหน้าเขียวลูกเจเคแถวแรกนั่นไง เปลี่ยนเป็น ไม่มีไหลต่อ แล้วยังไงยังไง โอ้ถือว่าเบ็ดยี่สิบครับคำนวณมาดีเลยโอ้จะหมดอยู่แล้วครับเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าค้าง แม่ หน้าแดงมาเต็มแผงแล้วครับแต่ไม่มาแถวแรก โอ้ยลุ้น scatter ครับรอบนี้ เข้าไหม โอ้โห ลุ้นยากจริง ของฟรีลุ้นไล่ลุ้นยากจริงๆลูกเจได้ อืม แล้ว โอ้โหดูดิ โอ้โหจบไปแล้วครับอีกสามสิบหมุน จะหมดอยู่แล้วเนี่ยเหลือสองร้อยกว่าบาท หน้าชมพู โอ้โหได้กลับมาอีกนิดหน่อยครับ เฮ้ยหน้าแดงหน้าแดงโอ้ย อือหือวายมาเต็ม โอ้โหดูครับ ตัวแพงออกเยอะนะรอบนี้ อือหือหน้าม่วงดู ดู อือหือดูดิ ยังมีอีกเรื่อยๆครับ โอ้โห อือหือ โอ้โหดูดิลายยังสวย อือหือ แม่งลายยังสวยแต่ไม่คำนวณครับเพื่อน โอ้โห โอ้โห อือหือได้มาหนึ่งร้อยแปดบาท จะหมดอยู่แล้วครับยี่สิบโอ้โห scatter มาเต็ม โอ้โหหกเจ็ดเจ็ด หกตัว มาอย่างเยอะ แล้วยังไง โอ้ยไม่มีคำนวณเลยว่ะ คำนวณหน่อยเพื่อน คำนวณหน่อย โอ้โหดูดิ แม่งเข้าฟรีตั้งหกตัว คำนวณไม้เดียว โอ้โหวายเชื่อมก็แล้ว อือหือ โอ้โหดูครับ โอ้โหเกือบเข้าอีก ลูกเค แม่ โอ้โหหกร้อยห้าสิบแปดครับรางวัลรวม เดี๋ยวว่า พอดีกว่า ไหม พอไหม เนาะมันเริ่มไม่จ่ายนะเฮียว่านะ มันเริ่มคำนวณน้อยแล้วก็ไม่จ่ายนะครับ เนาะถ้าไปต่ออาจจะ หมดก็ได้ นะยอมเจ็บน้อยดีกว่า นะ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม Lucky Time คอมเมนต์แรกใต้คลิปเหมือนเดิมเฮียปักหมุดปักลิงก์มาแล้วกดคลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ โอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ